เอ้ยคุณเพิ่งรู้ว่าคุณได้เลี้ยงซอมบี้ด้วย
ผมไม่ได้เรียกเราไป
อะไรของคุณเนี่ยอยู่ก็ตัดเสียงปุ่มเลย ทำไม
ฉันคือนักพากย์
ฮะ
อยากกินไม้ยำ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 
โอ้อะไรของคุณเนี่ยเอาแล้วกาวแสดงว่าผม
โพ
เกมมาครับชื่อเขาบอก
โพเพโพโพเพโพโพโพเตโตโตเตโตตโอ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 
ไปแล้วก็สวัสดีครับผมบอกเลยกันแบบครับชื่อเกิดมาผมแบบเขาได้เขาก็อย่าเดินบอสเดิมเดิมกันดีกันเดิมนะครับเขากับ
เงี้ยเงี้ยก็ไม่ได้กันก็อยู่ในใจกันกัน
NPC คนใหม่ไม่ใช่นะมาในไงมาดูกัน
อยู่ใน
ทุกคนอยู่ที่ไหนวะเนี่ยฮะอยู่ตรงไหน
อยู่หรือเปล่าอยู่ไหน เออ เออเออเออ
เออ
งัดตังงัดตังงัดตังโจ
เอ้ยช่างเขาเถอะ
จง
เราก็เปิดคลิปมาเราก็มาเจอในผู้เคยทำร้ายประชาชนเขาก็ไปซื้อคนนี้
เออ นี่ไม่ได้ทำอะไรดีอ่ะ
ขายของ
เฮ้ย
เย่ๆอีกแล้วนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เป็ดของมันก็ดีนะแบบไดมอนด์นะ
เอ๊ะ คุณ มาดูต้นไม้นี่เดียว มันคนละสายพันธุ์กันแต่มันรักกันเนาะ
ใครมันกล้าปลูกวะเนี่ย
บัวไม่ได้ปุ๊บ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 
ทำอย่างนั้นเหมือนผมปลูกเลยนะ
โอ้ยกเล่นไปขุดยาก็ดูดิ
เฮ้ย เฮ้ยคุณเปล่าอ่ะชุดเดียวเปล่าเนี่ยเพื่อนคุณไหมเนี่ย มานี่หน่อยเพื่อนรู้จักเพื่อนดีเพื่อนแฝดคุณไหมน่ะ
ไม่ใช่เปือนไฟ
ก็ชุดเดียวกันไหมล่ะ
คนละเปือนกันเลย
เดี๋ยวผมพาไปเองนะเฮ้ยเฮ้ยพวกนี่เพื่อนนายหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่เปือน
ไปช่วยห้ามมันที
เฮ้ยมันยาวมา
มัน ไม่รู้ทำอะไรแล้วเนี่ย มานี่มานี่
เดี๋ยวเอามานะพี่เอามานะ
เนี่ยเขาเป็นเพื่อนที่ดีไหมล่ะเขาไม่ใช่ซอมบี้ด้วยเขาโดนแดดได้เห็นยังคุณเชื่อผมยัง
เอามาปุ๊บตบหัวทีนี้
เนี่ยเขาเป็นเพื่อนที่ดีของเรา
เฮ้ยมา เกลืออะไรอยู่
เขามาหาเราไงทำว่าจะหาอะไรล่ะจะหาก๋วยเตี๋ยวเหรอ โอ้ยวันนี้เนี่ยวันที่ดีนะพวกเดี๋ยวมาเดี๋ยวพาเขาไปเยี่ยมบ้านแป๊บ
ดีได้ยาดีมากับ
ตรงนี้จะเป็นโซนของทะเลซาวาน่าด้วยนะหรือเปล่านายอาจจะรู้จักเปล่าในบ้านเกิดเนี่ย
ทะเลเซ่ ปวดอยากย้ายฟาร์มจังอ่ะปวดไม่อยากอยู่ตรงนี้
ทำไม
ฟาร์มมันไปอยู่หลังบ้านมันไม่สวยมันไม่สวย
หลังบ้านก็สวยดีนะ
ปัวไม่สะใจเลยปัวไม่ชอบมันไม่ดีไม่ดีไม่ดีมันไม่สะใจมันไม่มันนะใจไหม
มัน แปลกไง นี่นะเรามาตรงนี้พวก
มันไม่
<coughs> โอเค
ปัวไม่ชอบปัวพูดเลย
โอ้ยเจ็บนะ
ปัวพูดเลยมันไม่ดีไก่มันอย่างพูดเลยมันไม่ดีมันไม่ดี ไก่มันอย่างรู้เรื่องอ่ะ
<coughs> ขนแดงนะบนไล่ด่าบนไล่บนไล่บนไล่ฮะ
เรื่องว่า
บนไล่
ไอ้จอมันเอามาให้ดูนี่ดู
โอ้ยกินกระดูกไหม
กระดูกมา
ใช่กระดูกหมา ซุปกระดูกหมา
เปลี่ยนร่างไป
เสียงโคตรดังเลยคุณเสียงเอฟเฟกต์คุณมันแสบหูบ้างแล้วน่ะ เสียงนี่มัน อะไรกันเนี่ย เสียงเขาว่าไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยผมว่า ผมอยู่กับคนสติไม่ดีไหมเนี่ย เฮ้ยเบื่อว่ะเบื่อ เบื่อเจ้าเนี่ยอันนี้จอบตีนี่ เออ triple kill full damage เอา เป็นไรแล้วอะ อะไรเป็นไรเนี่ย อีผมไม่ไหวแล้วนะ หยุดทีขอร้อง please คุณมันโดนบ้าไปแล้ว หยุดเถอะโหยไม่ไหวละ เจอช็อตเมื่อกี้ไปพูดไม่ออกเลย คุณหัวเราะอย่าหัวเราะอย่างนั้นผมกลัว มันมีคนบ้าที่ไหนวะเนี่ยเรา ที่หัวเราะน่ากลัวขนาดนี้ดูว่า มีวะเนี่ย ว่าผมรู้สึกว่าเขาหัวเราะน่ากลัวมากเลย สมควรนะหัวเราะสะเออ
กินน้ำ
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่านะสะอึกสะอึกไม่ใช่สะอึกนะคนละอันนะคนละอันนะใครเขาจริง
ไม่เป็นไรบอกกินน้ำแล้ว
กิน สะอึกดีมันไม่ได้หายเร็วขนาดนั้นกินน้ำน่ะ มันก็ยังมีอาการอยู่นะ
หายแล้ว
อ้าวเฮ้ยเกินไปเปล่า
หายแล้ว
โอเคโอเคถือว่าหายแล้วกัน ถือว่า เออเออช่างมันเถอะ ไป หาพลผีดีกว่า ไม่อยากอยู่แถวนี้ว่ะ แต่ว่า แถวนี้ก็มีประชาชนเยอะนะแถวนี้มัน เต็มไปด้วย คน แปลกๆแฮะ